แฟนคลับทักแต้วณฐพรให้หยุดเต้นก่อนคิดถึงลุคเก่าค่ะสำหรับชาวเน็ตนั้นแห่เข้าไปทักสาวแต้วณฐพรว่าพักก่อนไม่อยากให้เป็นเน็ตไอดอลตลาดล่าง เพราะต้องเก็บตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ งานนี้เราเลยได้เห็นเหล่าดาราคนดังหลายคนหาอะไรทำแก้เบื่อที่ไม่ได้ออกไปไหนตามนโยบายของภาครัฐ และตอนนี้หลายคนก็เลยเต้นแก้เบื่อแล้วล่ะค่ะ หลายๆคนก็ได้โพสต์คลิปลงผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเองกันอย่างล้นหลาม และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือนางเอกสาวอย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์ที่โชว์สเต็ปเต้นแดนกระจายให้หลายๆคนต้องปรบมือในความสามารถของเธอ จนตอนนี้ได้ตำแหน่งเจ้าหญิงแห่งวงการ TikTok ไปเรียบร้อยค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ลงคลิปในอินสตาแกรมของตัวเอง ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเต้นที่เซ็กซี่สุดๆ อีกคลิปหนึ่งของนางเอกสาวคนนี้เลยล่ะค่ะ โดยคลิปดังกล่าวเป็นคลิปที่สาวแต้วใส่ sport bra เต้น พร้อมกับแคปชั่นดีๆ บอกว่าพลังในแบบคุณ #อยู่บ้านหยุดเพื่อชาติ คนที่ด่าที่ว่าควรจะเวลาไปทำอย่างอื่นนะ มันไม่ได้มีอะไรที่ควรนำมาโยงให้เป็นเรื่องดราม่าปะ หรือว่าบางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าความสุขความชอบเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด สวยหุ่นดีเหมือนตอนเป็นสาวๆก็คงออกมาเต้นให้สุดฤทธิ์อยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้กลับมีดราม่าเบาๆ เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเต้น บอกถึงความไม่เหมาะสมบ้าง บางเมนต์ก็บอกว่าเอาเซ็กซี่พอแค่นี้ไม่อยากให้เป็นเน็ตไอดอลตลาดล่าง หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าพักก่อนนะ งานนี้ก็มีทั้งคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาชมถึงความแซ่บท่าเป๊ะของเธอเป็นจำนวนมากค่ะ รวมถึงหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนสนิทเธอ อย่างจันจิ จันจิรา จันพิทักษ์ชัย ที่เคยโชว์สเต็ปคู่ไฟลุกด้วยกันมาแล้ว ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า I love แต่ชาวเน็ตท่านหนึ่งกลับไม่เห็นด้วย ตอบกลับสาวจันจิว่าไม่ love ค่ะ ไม่สวย ลายแข็งต้องบอกให้ปรับปรุงนะ เล่นซะเอาสาวจันจิไม่อยู่เฉย ต้องออกมาโต้ตอบส่วนตัวล่ะค่ะว่า จันจิชอบค่ะ พี่แต้วเรียนทางออนไลน์มันไม่ง่ายเหมือนเรียนตัวต่อตัวนะคะ หลังจากจบอธิบายไปก็มีชาวเน็ตและสาวจันจิโต้กลับกันซะยาวก่อนจะลบออกไปค่ะ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตคนอื่นๆเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ ชาวเน็ตคนดังกล่าวว่ามีอคติขี้อิจฉาจริงๆค่ะ แค่คุณแต้วไม่เหมาะค่ะ กับสายนี้ก็ก๊อปปี้ความเป็นลิซ่านะ จากนั้นก็มีคนรุมถล่มชาวเน็ตคนเดิมอีก ส่วนจันจิ จันจิราก็ตอบว่าลีดก็อีกแบบหนึ่งฮิปฮอปก็อีกแบบหนึ่งสรีระคนเราไม่เหมือนกัน basic ไม่เท่ากัน คนที่มีความตั้งใจ ฝึกฝน ฝึกซ้อมอย่างพี่แต้วสามารถพัฒนาได้เก่งขึ้นไปอีก จันจิเชื่อว่าคนขยันอย่างพี่แต้วทำได้ และสำหรับจันจิพี่แต้วคือนักแสดงนางเอกคนหนึ่งที่จันจิว่าเต้นเก่งที่สุด และ feeling ดีมากๆค่ะ ไม่ได้อวยค่ะ ลองดูหลายๆงานที่พี่แต้วได้ทำค่ะ เต้นได้พลิ้วและสวยมาก จากนั้นก็ยังมีดราม่าตอบโต้กันไปอย่างเรื่อยมา บางก็โยงไปถึงสาวลิซ่าแบ็คพิงค์เดี๋ยวแฟนคลับก็เดือดร้อนทุกคนมีสิทธิ์เต้นเพื่อความสุขของตัวเอง แต่ทำไมกลับไปหาว่าก๊อปปี้คนอื่นซะอย่างนั้นล่ะคะ บางก็บอกว่างง เพราะคนที่ชอบลิซ่าก็อยากเต้นเก่งแบบลิซ่า แต้วก็แค่คนคนหนึ่งที่มีลิซ่าเป็นไอดอล เรียกได้ว่าดราม่าในครั้งนี้ก็ต่อกันซะยาว แต่ท้ายสุดแล้วตอนนี้ก็ได้ลบออกไปแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแต้วณฐพรด้วยค่ะ